โซเชียลอึ้งความหล่อดารารุ่นเก๋า หมูดิลก ไม่น่าเชื่ออายุขนาดนี้ แฟนๆยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ ต้องคุ้นหน้าคุ้นชื่อเขาเป็นอย่างดี สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่หมูดิลกทองวัฒนา เจ้าของฉายา พ่อ ทุกสถาบัน ผู้โลดแล่นอยู่ในวงการมานานหลายสิบปี ฝากผลงานมาแล้วมากมาย ทั้งบทบาทพระเอกพระรองตัวร้าย ล่าสุดภาพของหมูดิลกกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์มีชาวเน็ตให้ความสนใจกันมากมาย หลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้แชร์ภาพร่วมเฟรมนักแสดงดัง พร้อมระบุว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข ตัวจริงพี่เขาหล่อมากกกกอ ปัจจุบันหมูดิลกอายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้วยังหล่อเหลาไม่เปลี่ยนแปลง หลายคนเห็นภาพต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หล่อตลอดกาลจริงๆ หล่อออร่าไม่เคยเปลี่ยนหุ่นผิวพรรณ หน้าตาใดๆไม่ได้ดูแก่เหมือนหนุ่มวัย หกสิบเจ็ด